สวัสดีครับพบกับรายการรถช่องหรรษานะครับตอนนี้เดี๋ยวครับพบกับเกม ไลน์เรนเจอร์ แล้วนะครับนี่ครับผมเปิดได้ ตัวนี้เดี๋ยวครับแค่ตัวกาชา เดี๋ยว เดี๋ยวครับผมเปิดได้ตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวครับ แป๊บนึงนะครับเครื่องค้างครับ นี่ครับ reset ลอง ทดสอบพวกส่วนหนึ่งครับก็คือเป็นการ reset การใช้ skill ครับก็คือสมมติว่าคุณใช้ไปแล้วเดี๋ยวครับถ้าโดนท่า reset เดี๋ยวครับมันจะใช้แบบต่อเนื่องเลยครับ นี่ครับผมเปิดได้แค่ตั๋วใบเดียวครับแต่ว่าผมเหลือตั๋วอีกเพียบเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับปกติผมมีตั๋วหนึ่งร้อยห้าใบนะครับอันนี้ผมเปิดแค่ เปิดได้ครั้งเดียวครับผมเปิดได้เฉยครับผมงงมากครับผมไม่อยากผมก็ไม่ได้โม้นะครับ นี่ครับก็ถ้า ที เค Ranger เปิดไม่ได้เลยครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ กับทุกคนด้วยนะครับขอให้สู้ๆต่อไปนะครับนี่ครับผมเปิดได้ครับเดี๋ยวครับผมก็อัพแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้เปิดต่อหน้าคนดูครับเพราะว่า เพราะว่าผมลืมอัดคลิปไปครับ เอาละ เอาละต่อไปผมจะ อัพเลเวลให้ครับ นี่ครับเดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อนครับอุปกรณ์ผมไม่ครบครับผมไม่สามารถอัพได้ครับ ต่อไปเดี๋ยวครับ หลังจากที่ผมเปิดได้เอลซ่าเดี๋ยวครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมเปิดเอลซ่าในเรื่องเฟรี่เทลได้เดี๋ยวครับต่อไปผมจะเปิดไอ้เจ้าตัวพระเอกบ้างครับ ทักษิกครับเดี๋ยวครับ ก็ skill ก็ไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ได้สองตัวเลยครับเดี๋ยวครับเป้าหมายหลักของผมนะครับผมต้องเปิดให้ได้สองตัวครับ นี่ นี่ครับเปิดเลยครับ ไม่ต้องรีรอครับกดข้ามไปเลยครับโอ้ไม่ได้ครับ ดวงผมตกแล้วครับงานนี้ เปิดไม่ได้ครับเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ เปิดได้ตัวเก่งเลยครับผมก็ถือว่า ผมว่าผมไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วครับผมว่าแล้ว อืม ผมว่าไปเปิดเกียร์ดีกว่าครับ ผมต้องการเกียร์ครับ เออ ผมต้องการเกียร์ครับเออ เกียร์ของเฟรี่เทลครับ ผมลองเปิดสองร้อยดูครับเผื่อมันเปิดได้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดเกียร์นานแล้วครับ อาจจะเกลือเหมือนทีเคเรเจอร์ได้นะครับ นี่ครับ ผมได้เกียร์บ้างครับเพราะว่าผมเปิดได้ตัวเก่งธาตุไม้แล้วครับเพราะว่าเพราะว่าผมขาดตัวเก่งธาตุไม้ไปครับผมเลยเปิดครับ โอ้เกลือครับเกลือครับ เกียร์เจ็ดดาวครับผมเพิ่งได้ครับแสดงความดีใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่อยากขี้โม้เลยฮะ มา มา อู้ได้เกียร์เจ็ดดาวครับเกียร์สายว่องไวครับ ได้ครับดูดูเกียร์ชิ้นใหม่ครับผมเพิ่งเปิดได้เกียร์เจ็ดดาวครับ เพราะว่านานๆทีเดี๋ยวครับผมถึงจะเปิดแล้วได้โชคดีบ้างครับ นี่ครับ อู้เป็นสายพลังด้วยครับเอาล็อกไว้เลยครับ การขายครับ เดี๋ยวลองสลับเดี๋ยวลองสลับ option ดูครับมันมีอะไรบ้างครับ โอ้ผมว่า เกียร์ดีดีผมว่าก็ไม่ค่อย ผมว่าเกียร์นี้ไม่ดีครับไม่ค่อยดีครับ เอาไปใส่สายพลังที่ พลังป้องกันถึงครับ เอาเปิดอีกครับต้องขอเกียร์โหดๆให้ได้ครับ มาครับเปิดให้ได้ครับ มา โอ้มาหาเกลือครับ เปิดอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดให้ได้ครับ อ้าว อู้เกียร์เจ็ดดาวครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ค้างครับ แต่น่าเสียดายครับไม่ได้ของโคโลโบครับ โอ้ยเปลือง เปลืองตั๋วกาชาเฉยๆครับ ผมว่าเดือนนี้พอดีกว่าครับตัวพระเอกเลยครับ ผมว่าธาตุไฟตัวเก่งผมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วครับอย่างเช่นนัสบีเนี่ยครับผมก็มีแล้วครับ แต่ครับนัสบีในเคโรโรเนี่ยครับผมก็มีแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ให้เจ้าดีดีครับเอ้ยไม่ใช่ครับใส่ให้เจ้าดีก็ยังดีนะครับเดี๋ยวครับใส่ให้ผู้หญิงดีครับเอลซ่าครับ ไหนลองดู option ดูครับอู้มีพลังโจมตีกายด้วยครับ นี่ครับ เฮ้ย ใส่ใส่ได้ให้พอดีครับเกียร์เจ็ดดาวล้วนๆครับ เดี๋ยวครับผมจะใส่ให้ตัวนี้ skill แรกผมก็ชอบแล้วครับ skill สองผมยิ่งชอบอยู่ เดี๋ยวครับ skill แรกเดี๋ยวครับผมก็อธิบายไปแล้วครับ ส่วน skill สองเดี๋ยวครับยกเลิกอมตะ ลดการตาทักษะในศัตรูในพื้นที่ครับสร้างความเสียหายเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับสูงสุดเดี๋ยวครับ สามสิบหกเท่าครับโอ้ มาครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจาก พลังโจมตีเลยครับเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีกายครับ สายโหดครับสายโหดครับ เอาช่างเถอะเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวคนดูเบื่อ เบื่อแล้วแหละ เอา เอา เอาเอาเกียร์ตัว สายเปย์มาได้ไหม มา อันนี้แหละดีแล้ว มา ส่วนอันนี้เหรอใส่อะไรดี เป็นเกียวอ่อนทั้งนั้นเลย สายตีน่ะ อะไร อะไร อะไรตีสูง อันนี้แหละตีสูงอ่ะ อ๋อหมดหน้าที่แล้ว คราวนี้เราไม่ได้ใช้ skill รัวๆได้คราวนี้ มา ผมยังไม่พอครับที่ผมจะ up level เดี๋ยว ตัวนี้ก็เป็นตัวโหดเหมือนกันครับ ผมว่าจะปั้นแบ็คอยู่ครับ ผมต้องการธาตุพืชมากเลยเนี่ยครับ เดี๋ยวผมขอไปห้องทดลองก่อนแล้ว มา มาเลย